กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Stardew Valley เฮ้ย ชอบจริงๆเลย ASMR นี้นะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมเป้าหมายของผมในวันนี้นั่นก็คือการสร้างเล้าไก่ยังไงแล้วอู้ใช่แล้วล่ะ ผมอยากจะสร้างเล้าไก่ให้ได้ใน part นี้นะครับผมถ้าไม่ได้ กูไม่เลิกเล่น โอเค ทำการเก็บของมาขายก่อนนะจ๊ะ อุ๊ย โอ้ อันนี้เหมือนอ๋อความเดิมจากตอนที่แล้วก็คือเราได้ไปเจอแบบเจ้าพวกจูนิโม่นะครับผมแล้วทีนี้ก็มีจดหมายประหลาดนะฮะส่งมาบอกกับเราว่า มีบางสิ่งบางอย่างบอกฉันว่า นายน่ะได้เข้าไปใน community center เก่าๆนั่นแล้วใช่ไหมทำไมนายไม่มาเจอกับฉันหน่อยล่ะที่อยู่ของฉันอยู่ใน ทาง west นี่อะไรวะ west นี่ทางตะวันตกของ Forest Lake ก็คือแม่น้ำในป่านะครับผม In the Stone Tower อยู่ในหอคอยหินนะฮะ ซึ่ง ฉันอาจจะให้คำแนะนำกับนายได้เรื่องหนูน่ะนะ โอเค จาก คุณ แลสโมเดียสวิซาร์อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะ แต่ว่าช่างมันแล้วกันนะ โอเครดน้ำต้นไม้ดีกว่า วันนี้ฉันจะต้องได้เล้าไก่นะ ฉะนั้นผมจะทำทุกอย่างให้ได้เงินนะ ผมรวมทั้งตกปลาด้วย ใช่ครับ โอเครดน้ำต้นไม้เสร็จแล้ว ทีนี้ ก็ต้องไปตกปลานะจ๊ะ โอเค เราจะรีบไปหาตังค์ให้เยอะที่สุดนะครับผมในการ speedrun ไปเลยนะฮะ แบบว่า อะไรได้ตังค์ฉันเอาหมดนะฮะ ตอนนี้ผมก็จะวิ่งไปดู quest ด้วยว่ามันมี quest อะไรที่อยู่หน้ามินิมาร์ทมั่งนะครับผม นี่หน้าร้านพี่เอ้ยมารุ สวัสดีครับ นายเจอแม่ของฉันหรือยังอ่ะ เธอเป็นช่างไม้น่ะนะ เข้าใจละ เราเจอแล้วล่ะ เราเจอบ่อยด้วย โอเคฮะ พรุ่งนี้วันเกิดวินเซนต์ เอ้า เมื่อวันก่อนวันเกิดลุงลิวิส แต่ไม่ได้ให้ของขวัญเลย พระเจ้าฉันขอโทษ ลุงเปีย ลุงเปียมีเมล็ดให้ผมสักอันไหม คือผมอยากจะปลูกอะไรที่มันแพงๆนะแพงๆ โอเค แต่ว่าตังค์ผมยังไม่พอเลย งั้นเอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะ ขอบคุณครับลุง ไปละ แล้วเราก็จะเก็บใส่กระเป๋าฮะ ไปตกปลากันดีกว่า ตกปลา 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 เก็บตังค์ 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 ซื้อเหล้าไก่ โอเค ตกปลา เอ้า ลุงวิลลี่ ไปไหนอะชิบหายแล้ว วันนี้ลุงวิลลี่ปิดนะเนี่ย แย่ละ บัดซบ ลุงวิลลี่รอด้วย ลุงวิลลี่ ท่านอาจารย์ เฮีย จะไปที่ไหนอ่ะผมไปด้วยไปตกที่ไหนผมไปด้วย ผมจะติดตามท่านไป จนสู่ขอบฟ้าไกลผมคิดว่า ลุงวิลลี่น่าจะไปตกปลาที่อื่นน่ะ แล้วผมก็อยากจะรู้ว่าเฮียแกจะไปตกตรงไหนนะครับผมจะได้ตามไป เดินตาม อะตามลุงวิลลี่ไปฮะลุงวิลลี่จะไปไหนน่ะ ลุงวิลลี่เข้าไปหลังร้าน ลุงวิลลี่เดินอ้อม ลุงวิลลี่ขึ้นข้างบน นั่นเฮลี่ไปทักทายเฮลี่ก่อนเฮลี่จ๋า โอเคอะ ลุงวิลลี่มาโรงพยาบาล อ๋อลุงวิลลี่ไม่สบายเหรอเนี่ยลุงโอเคไหมเนี่ย อ๋อมี เบ็ดเกี่ยวปลามันติดอยู่ที่นิ้วมือฉันนะ ลุง ไม่ <laughs> อ๋อคือ โอเคตกปลาบ่อยจน มันกำตามสนองเลยนะโอเคผมไปละอะไรเนี่ย <laughs> ลุงวิลลี่ไม่ได้ป่วยลุงวิลลี่เกิดอุบัติเหตุเมื่อตะกี้นี้คือลุงวิลลี่เขา เรียกว่าอะไรเบ็ดเกี่ยวมือนะฮะ เป็นอุบัติเหตุซึ่งก็เลยต้องให้หมอเอาออกให้นะครับผม เปลี่ยนบรรยากาศมาตกในเมืองบ้างอะไรบ้างเงี้ยอุ้ย แอบบี้ เธอโคตรเท่เลย หมวกนั่นเธอไม่ได้มาที่ใด <laughs> หมวกนั่นเธอไม่ได้มาแต่ใดมา โทษทีนะฉันอารมณ์ไม่ค่อยดีอะตอนนี้อ้าวเป็นไรเหรอฉันบอกว่าฉันอารมณ์ไม่ค่อยดีนายต้องการอะไรเนี่ยอ้าวขอโทษทำไมต้องดุด้วยเนี่ยเธอมาเธอจะดูฉันตกปลาไหม นี่ เผื่อได้ปลาดีๆฉันก็จะได้ให้เธอบ้างไง แต่ตั้งแต่ที่เธอมาอยู่นี่ฉันยังไม่ได้ปลาเลยเนี่ยแอบบี้เธอกินปลาฉันไปหรือเปล่าฮะเฮ้ย คอยดูนะแอบบี้ตัวบักเอกอะบอกเลย ตัวแบบบึ้มบึ้มน่ะ คือลือน่ะ <laughs> ฉันจะได้แบบตัวบึ้มบึ้มดาวม่วงอย่างแน่นอนเธอคอยดูนะ ความเขินอายนี้โอ้ไปตกที่ทะเลก็ได้เดี๋ยวเราลองไปดูฝั่งปะการังดูดีกว่าเผื่อมันมีแบบ มีปะการังให้เก็บอะไรเงี้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง เยี่ยมไปเลยนะเนี่ยนะ part นี้เราต้องได้เล้าไก่ครับผมบอกเลยนะฮะ เราต้องได้ไม่ได้กูไม่เลิกเล่นนะฮะผม และอีกอย่างตอนนี้คืออัดตอนเที่ยงนะฮะตอนเที่ยงของวันที่14กูต้องลงเย็นนี้ตอน6 โมงโอ้โอเคเป็นความท้าทายดีนะเนี่ย โอเคตอนนี้คือตกปลาจนเริ่มมืดแล้วนะเนี่ย ถ้าตกปลาตอนมืดไม่แน่ใจว่ามันจะได้ปลาที่มันดีๆกว่านี้หรือเปล่าแบบว่า ปลาหายากนะ อุ้ย ฮาริบุตเยี่ยมอ๋อนี่คือ ไม่เคยตกได้ตรงนี้เลยนะฮาริบุตตรงนี้คือตัวแรกเลยนะเนี่ย อุ้ยฮาริบุตอีกแล้ว เยี่ยมไปเลย ขออีกสักตัว ขออีกสักตัว กินข้าวแล้วกลับบ้านเลย นะฮะ อีกสักตัว อีกสักตัว อีกสักนิดกระปิดกระปายขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะ แล้วฉันจะกลับบ้านไปอย่างโดยดี ครับ เฮอร์ลิงก็ได้ โอเค กินขนมปัง อันสุดท้าย งำงำงำอร่อย กินอันนี้ด้วย ไม่รู้ว่าภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรนะฮะ โอเค กลับบ้านกัน รักรออยู่ วู้ไปละ เย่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  อุ้ย อีเวนต์เหรอ อันนั้นลุงลีนัทนี่นะ โอ้ลุงลีนัทมาคุยขยะ หาของกิน เย้ย เฮ้ยแย่แล้ว ตาแก่ก็บอกว่าเฮ้ย ไอเสียงเหมือนกับแรคคูนนั่นมันมาอีกแล้วเลยให้ตายสิอ๋อเหมือนแบบเคยมีแรคคูนมาคุยขยะนะครับผม โอเค นายมาได้ตรงเวลาพอดีเลยไอ้หนุ่มนายช่วยทำอะไรให้คนแก่คนนี้หน่อยได้ไหมฮะ นายช่วยไปตรงมุมนั้นแล้วก็ช่วยไปไล่แรคคูนให้หน่อยได้ไหม มันชอบมายุ่งวุ่นวายแถวเนี้ยบ่อยๆเนี่ยนะ ขอบคุณนะ แล้วก็ ทำให้แน่ใจด้วยว่านายไล่มันไปแล้ว ครับลุง เอ้ยครับตา แล้วโผล่มาอาจจะเฮ้ยนี่ไม่ใช่แรคคูน นี่มันลุงลีนัทนี่นะ มันเป็นฉันเองฉันขอโทษทีนะ คือคนเรามันก็หิวอะนะ ใช่ผมเข้าใจเลยแหละ ผมเข้าใจคนหิวลุง ผมเข้าใจคนที่ตกที่เอาคนก็อยากกิน ผมเข้าใจไหม ฉันกำลังหาอาหารที่ กำลังอุ่นๆอยู่ในกระป๋องอะนะ ที่ว่า ฉันไม่อยากจะให้อาหารมาสูญเปล่านะ ฉันก็เลยจะเอาไป โอเคครับลุง นายคิดว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันผิดหรือเปล่า ผิดหรือเปล่าเหรอ ผมคิดว่าไม่นะ มันน่าอายมากกว่าถ้าให้อาหารมาสูญเปล่าแหละขอบคุณนะ Temmie ฉันนึกแล้วว่านายเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เปิดกว้างนะฉันรู้สึกดีที่ได้ทำมันและฉันก็ไม่ได้ทำอันตรายให้กับใครด้วยนะ โอเคลุง ก็ทีหลังก็ระวังแล้วกันนะ นายสามารถกลับบ้านไปแล้วล่ะ ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ยุ่งกับกระป๋องของจอร์จอีก อ๋อถังขยะของจอร์จนะครับผม You can tell him you scare raccoon for good. นายไปบอกเขาได้เลยว่านายไล่แรคคูนไปแล้ว โอเค ครับลุง ผมกลับบ้านแล้วเด้อ โชคดีนะลุง ไปแหละ อ้าวแล้วเราก็เดินเข้าพุ่มไม้ไป แบบประมาณแบบแอบดูใช่ไหมเฮ้ยเอ้ยโดนจับได้ซะแล้ว ไม่นะ เดี๋ยว เย้ยตัวสั่นงึกงึกโดนจับได้ไม่นะ ฉันรู้นะว่านายทำอะไรนะลีนัส โอ้ จุดจุดเลยฮะ จังหวะนี้ท่านนายต้องการอาหารแล้วก็บอกฉันสิ ฉันไม่ได้ต้องการให้คนในเพลิแกนทาวน์ต้องเป็น คนหิวหรอกนะ <laughs> ทำไมกับผมไม่ใจดีขนาดนี้บ้าง ขายอย่างแพงเลย นี่ฉันเอาอาหารมาให้ แล้วก็พร้อมกับซอสด้วยอ๋อ เอาไปเลย รับไปสิ โอ้ใจดี แต่กับผมนี่ขายอาหารอย่างแพงเฮ้ยกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนลืมไปเลยเนี่ยบ้านเอาของไปขายนี่แล้วก็นี่ก็น่าจะได้สักประมาณ 1,000แล้วเนี่ยเอาจริงๆผมก็ได้ปลามาเยอะอยู่นะแล้วก็น่าจะขายได้แพงฮะเสียงผมอาจจะแปลกๆนิดนึงนะพอดีเจ็บคอมากๆเลย ขายหอยขายปลาขายปลาขายปลา สาหร่ายนี่เก็บไว้ขายปะการังขายปะการังสาหร่ายนี่เก็บไว้ ขายปลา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 ขายเบ็ดขายปลาปลาดาวนี่ก็ขายนะฮะครั้งที่แล้วนี่เจอบั๊กนะครับผมขายขายโอเคที่เหลือเก็บไว้โอเคกูด อุ้ยเจ้าพุดดิ้ง ช่วงนี้ฉันไม่ได้ให้น้ำแกเลยฉันขอโทษนะ โอเค เตรียมอาหารไว้สำหรับพรุ่งนี้ด้วยฮะ เพราะว่าขนมปังเราหมดแล้วนะครับผม นี่500นี่โอ้ย1,500โอ้ รวมๆแล้ว1,400 2,400เยี่ยมไปเลย โอเค ไหนดูสิ ฟาร์มฉันดูดี ดูดีมากๆไปซื้อข้าวก่อนดีไหมเนี่ยแต่ร้านยังไม่เปิดนี่หว่าร้านลุงกัสยังไม่เปิดนะฮะรดน้ำต้นไม้ไปก่อนแล้วกันนะจังหวะนี้อาหารเหลือเท่าไหร่เนี่ย39ไหวอยู่แหละอันที่จริงคือผมเพิ่งตื่นนะเว้ยเนี่ย คือแบบ ตื่นสายไงตอนแรกคิดว่าแบบจะตื่นเช้าๆอัดคลิปเช้าๆตัดคลิปตอนกลางวันแล้วไปลงตอนเย็น แม่งกูตื่นมาอีกทีตอนเที่ยงไอ้บ้า ตอนนี้ก็เลยต้อง speedrun เนี่ยนิดนึงอะ น้ำต้นไม้โอเคให้น้ำพุดดิ้งโอเคได้เวลาไปตกปลากันแล้วนะเนี่ยตอนนี้เป็นเวลา8 โมง แต่ร้านกัดน่าจะเปิดตอนเที่ยงๆฮะ น่าจะประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไป ไอ้นี่ก่อนก็ได้ ตกปลาข้างๆร้านลุงกัดก่อน อุ้ย แคลร์นี่นะเธอชื่อแคลร์ใช่ไหมฉันจำไม่ได้ ฉันอยากจะกลับบ้านแล้วนะ ฉันทำงานเหนื่อยมากเลยวันนี้ สู้ๆนะ แล้วนี่อะไรเนี่ย มอริส ซื้อบริการของโจจามาดสิแล้วครั้งต่อไปจะลดราคาให้ไม่ไปไกลเลยมาโฆษณาหน้าร้านลุงพีแอร์กูหน้าต่อยนี่ใครเนี่ยว่าเชนฉันไม่มีเวลามาคุยกับแกหรอกนะโอ้ my god <laughs> ไอ้หมอนี่ <coughs> โอเคตกปะ จนกว่าจะเที่ยงนะ ถ้าเที่ยงเราค่อยไปซื้อกับข้าวมากิน เฮ้ย อะไรอะ ปลามิโน มิโน <laughs> เป็นปลาตัวเล็กๆเฮ้ยนี่ไม่เคยเจอมาก่อนน่าจะอะไรอะมอสเหรอของใหม่ปะเนี่ย <laughs> มิโนเฮ้ยผมจะเลี้ยงเจ้าตัวนี้ คือมันจะมีบ่อปลาให้ซื้อด้วยนะผมอยากลองเลี้ยงดูว่ามันจะเป็นยังไงนะผมเจ้าตัวนี้ <laughs> มินโนตัวนี้ตึงน่ารักจังเลยไปร้านกัดดีกว่าไปร้านกัดดีกว่าไปซื้อข้าวกิน ไปซื้อข้าวกินไปซื้อข้าวกิน หายไปเลย1,200โอเคกินกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมนั่งโต๊ะปะ เฮ้ยสามารถนั่งโต๊ะได้ด้วย เจ๋งจังมัด โอเคเอา อีเวนต์อะไรเนี่ย วิหมาเห่า อันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์ของ เจ้าดัสตี้หรือเปล่า ฮ่องเฮ้ย เฮ้ย ดัสตี้ตกใจว้าว เฮ้ยว่าไงเจ้าดัสตี้ เจ้าหมาน่ารัก หืม เป็นไรเหรอ รูปหัวเจ้าดัสตี้ นี่แน่ รูปหัวเจ้าดัสตี้ แน่ดัสตี้ทำหน้าปลื้มปิ่ม แค่เนี้ย แค่เนี้ยเหรอโอเคเข้าใจละ <laughs> โอเคก็นึกว่าจะมีอะไรให้มากกว่านี้แต่ว่าแค่นี้เหรอ แค่นี้ก็ได้แบบว่าโอเค เจ้ามินโน มินนาว <laughs> เจ้าปลามินนาวนี่ขายได้ราคาดีไหมนะแบบว่าตัวมันจิตเดียวอะตัวมันจิ๋วหลิวอะตัวมันเจ๊กเล็กอะ มันจะขายได้ราคาดีหรือเปล่านะแต่พวกเนี้ยขายได้ราคาดีแน่นอนละบอกให้ โอเคผมจะไปตกตรงหินนี้แล้วกันนะผมได้ข่าวว่าหินนี้มันมีตำนาน ไปตกมาจะได้แบบปลาโหดๆอะไรเงี้ย ปึ๊บ โอ้โหซาดินไม่เห็นโหดเลยตกไปก่อนแล้วกันนะช่วงนี้ โอเคฮะหลังจากที่ตกมาได้จนถึง3 ทุ่มแล้วนะเนี่ยโอเคฮะหลังจากที่ตกปลามาได้เป็นเข่งเลยนะครับผมซึ่งก็ตกเพลินจนลืมไปว่าต้องเอาไปขายกับลุงวิลลี่นี่หว่าแล้วก็เลยเวลาจนลุงแกปิดร้านไปเลยฮะ <laughs> กลับมาบ้านเอาของมาขายอันนี้ผมขายไปเลยเนาะยังไม่ได้ใช้ตอนนี้หรือว่าจะเก็บไว้ดีวะ เก็บไว้แล้วกันขาย อุ๊ยอันนี้ไม่ขายมิโนไม่ขายมิโนเราจะเก็บไว้เลี้ยงอะ มันน่ารักว่ะเรายังไม่ได้ไปหาคุณลุงพ่อมดเลยนี่หว่า ซีวันนี้ มีรายการทำอาหารซึ่งเราจะได้ stir fry อันนี้เราเรียนรู้มาแล้วนี่หว่า จุดไฟ ว่าไงจ๊ะเจ้าพุดดิ้ง ฉันนอนแล้วนะ อุ้ย 3,000 ว้าวปลาดาวนี่นำโด่งเลยฮะตัวละ405 บาท พระเจ้า รวย กูแม่งรวยเละ พอทำฟาร์มเหรอ เปล่าพอตกปลา อุ้ยนี่ฮะ เรามีตังพอที่จะซื้อเล้าไก่แล้วนะเนี่ย เรื่อง material อะไรยังไม่พร้อมเลยแบบพวกไม้พวกหินอะไรเงี้ย โอเค จดหมายไหนดูซิ อ๋อฉันทำขวานฉันหายน่ะ โอเค เข้าใจละ เดี๋ยวจะตามหาให้แล้วกันนะโรบิน พอดีโรบินทำขวานหายฮะ เราก็เลยต้องเป็นหน้าที่ของพระเอกอย่างเราที่ต้องไปหามา ใช่ ว่าไงจ้าพุดดิ้ง เอาน้ำไป ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะออกมาตัดไม้กันดีกว่าครับ เรามีตังพอแล้ว เรามีตังพอสำหรับ ทำเล้าไก่ ซึ่งมันน่าจะ 4,000 ป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันน่าจะ 4,000 กับหินอีกประมาณ 150 ไม้น่าจะ 300 มั้ง ไม้น่าจะ 300 ประมาณเนี้ยนะฮะ ไม้ 300 หรือเปล่าวะ เปิดวิกิดูแบบ โอเค การที่เราจะอัปเกรดเล้าไก่ได้ มันจะต้องใช้ไม้ 300 กับหินอีก 100 โอเค ไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่ เราเก็บ 2 วันน่าจะครบ <laughs> 2 วัน จะว่าไปเราไม่เคยลงเหมืองเลยนี่หว่า โอเคฮะ เราได้ไม้มาละครึ่งหนึ่ง เดี๋ยว เราไปลงเหมืองกันดูดีกว่าครับ มันน่าจะ ได้หินมากกว่าที่เราเก็บในฟาร์มเราหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปลองดูแล้วกันนะ อุ้ยลุงลีนัท ลุงลีนัท ผมมีของมาให้ ขอบคุณมากๆเลยนะ อุ้ยได้เงิน100เยี่ยม 4,900 เอ๊ะ ทางลงเหมืองมาทางไหนอะเดี๋ยวนะ <laughs> ทางลงเหมืองมันคือทางไหนวะ คือ ทางนี้เหรอ โอ้โห เปลี่ยนที่ลง <laughs> งงทางอะ อันนี้ชื่อมารอนใช่ไหม คุณมารอนนะฮะ เขาเรียกว่าอะไร ฉันคอยจัดการ monster ที่พยายามที่จะปีนขึ้นมา แล้วก็ไปสู่หมู่บ้านอะนะ ฉันได้เจอนักผจญภัยมาหลายครั้ง และฉันก็รับรู้ได้จากการมองตาของนาย ประมาณว่าเขาเห็นแววความเป็นนักผจญภัยของเราอะ เอาวุธนี่ไปสิ มันอาจจะไม่ได้มากอะไร แต่ว่ามันสามารถ อ๋อ แต่มันก็สามารถใช้ช่วยสู้กับ monster ได้นะ เย่ เราได้ ดาบกระโหลกกระหลัวมาอันหนึ่ง Rusty Sword ขอบคุณมากครับ ฉันจะจับตาดูนายไว้แล้วกันนะ เพื่อที่จะพิสูจน์ว่านายน่ะจะเป็นหนึ่งในพวกเราได้หรือเปล่า ประมาณว่าหนึ่งในนักผจญภัยนะฮะ โอเค ผมมาไม่ได้เพื่อมาสู้กับ monster ลุง ผมมาเพื่อขุดเหมือง <laughs> ลุงจะต้อง ภูมิใจ ไม่มีหินใหญ่ๆเบิ่มๆให้ฉันหน่อยเหรอ นี่ไงเจอละอันหนึ่ง เจอแล้ว นี่นี่นี่ฟาดแม่งเลย นี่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  2 3 4 5 6 7 8 ครบ ไม่ครบ เลยขาดอีก4อัน ขาดอีก2อัน ขาดอีกอันเดียว โอเคครบ โอเค กลับบ้านแล้ว กลับบ้าน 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 กลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อน เราขอกลับไปตั้งหลัก เราแค่มาเพื่อต้องการหิน100อันนะครับผม เดี๋ยวไม้ค่อยไปตัดวันพรุ่งนี้นะฮะ ต้องไปนอนพักกัน Energy นี่ แตกพ่าย <laughs> Energy ของฉันนี่ ถ้าจะมิดหลอด โอเคครับ กลับบ้าน เราได้ไม้ ไม่ใช่ เราได้หินมา100ได้ไม้เพิ่มอีก150พรุ่งนี้ก็จะสามารถได้เล้าไก่มาแล้ว yes เราจะได้เล้าไก่แล้วฮะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ ยอดเยี่ยม เก็บหิน เก็บไม้ เก็บให้หมด เก็บ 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 โอเค น่าจะประมาณนี้ สำหรับวันนี้ก็น่าจะต้องนอนก่อน โอเค นอนก่อนดีกว่าครับ เพื่อข้ามไปวันพรุ่งนี้เลย โอ้ ขุดเหมือง level up อย่างนั้นเหรอ เยี่ยมไปเลยนะ โอเค อุ๊ย อะไรอะถึง Temmie นะ มันเป็น อ๋อ จดหมายจาก mom นะครับผม จากคุณแม่นั่นเอง มันก็นานแล้วนะ ตั้งแต่ที่ได้ยินข่าวจากลูกนะ หาเวลากลับมาบ้านบ้างนะ ฉัน แม่คิดถึงลูกมากๆเลย อ๋อ แล้วก็ได้เงินมา500แล้วบอกว่าแม่เจอเงินที่คุณปู่ทิ้งไว้ให้ลูกนิดหน่อย500บาท เยี่ยมไปเลยนะแม่ ถึง Temmie นะ พรุ่งนี้มันก็จะถึงเทศกาลไข่แล้วนะ เออว่าพรุ่งนี้ เทศกาล Easter egg นี่หว่า The Egg Festival นายควรจะมาตอนเวลา9โมงนะ โอเค เพื่อที่จะ มาร่วมเทศกาลไข่ในวันนี้ บ้าจริง ลืมคิดไปเลย โอเค เก็บก่อนนะ potato นี่ผมจะเก็บไว้ ผมจะไม่ขายนะ ผมจะเก็บไว้กิน โอเค รดน้ำต้นไม้เสร็จแล้ว อุ๊ย ลืมให้น้ำพุดดิ้ง ไม่ได้เลย เอาน้ำไป พุดดิ้ง วู้ โอเค ตัดไม้ ตัดไม้ ออกมา ตัด ออกมา โอเค ในที่สุดเราก็ได้ไม้ครบ150มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเนี่ย แล้วทีนี้เราก็เอามารวมกันปั๊บปั๊บ ปึ๊บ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  เก็บของจัดเต็มให้เรียบร้อย นี่เราได้ไม้ครบแล้ว ตังก็ครบแล้ว เดี๋ยวผมจะวางเล้าไก่ไว้ตรงนี้นะครับผม ประมาณตรงนี้ โอเค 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 รีบไปหาโรบินดีกว่า ใช้เงิน 4,000 ในการสร้างเล้าไก่แล้วก็ อุ๊ย อุ๊ย ท่านนายกเทศมนตรี เกิดอะไรขึ้นฮะ ว่าไง Temmie สวัสดีฮะ เฮ้ย มอริสบอกว่าโจจ้าจะทำการเคลียร์เจ้าหินพวกนี้ออกไปนะซูซานติดอยู่ในบ้านของเธอแล้วก็ไม่สามารถออกมาหาพวกเราได้นะ ตอนนี้มอริสบอกกับฉันว่าหน่วยงานที่ทำการเอาหินตรงนี้ออกเนี่ย มันจะ delay ไปจนถึง ฤดูร้อนเลย ในฐานะของนายกเทศมนตรีของเพลิแกนทาวน์นี่เป็นหน้าที่ของฉันที่ทำให้ทุกคนในเมืองปลอดภัยนะหวังว่ามอริสจะจัดการเจ้าหินพวกนี้ออกไปเร็วๆนะ งั้นฉันไปละ Temmie แล้วก็อย่าพยายามเอา pickaxe ของนายน่ะขุดเจ้าหินนี่ออกมาล่ะโอเคไหม นายจะต้องใช้เวลาเป็นเดือนเลยล่ะ ลุงดูถูกผม ผมน่าสามารถ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู โอเค มันทำไม่ได้โรบิน โรบิน อยู่บ้านไหม อยู่บ้าน เยี่ยม Construct farm building นี่ไง สร้างได้แล้ว เยี่ยม เราจะมีเล้าไก่กันแล้วครับผม ปราบเขาให้ สวย โอเค ฉันจะสร้างให้หลังจากวันพรุ่งนี้ไปนะ เพราะว่า พรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันเทศกาลยังไงล่ะ อ๋อ ไม่มีปัญหาโรบิน แค่ทำให้เสร็จก็พอนะโอเคครับ เราได้ทำการสร้างเล้าไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งมันก็ใช้เวลาประมาณ 3 วัน ถ้าจำไม่ผิดนะ เสร็จแล้วแย่นะครับผม โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไว้โดยเท่านี้ก่อนนะผม ไหนๆก็ได้เล้าไก่มาแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใน part หน้านะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ผมค่อนข้างไม่สบายนะครับผม ฟังจากเสียงนี้ก็จะแหบๆนิดนึงนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย